สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเหรียญเซนนะครับก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเหรียญ Sandbox นะครับ ผมขอย้ำนะครับแล้วก็เตือนเพื่อนๆอยู่เสมอนะว่าการลงทุนกับสินทรัพย์ที่ต้องย่อมมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับมีความผันผวนสูงนั่นเองนะครับผมเหรียญเซนคืออะไรนะครับเรามาทำความรู้จักกันนะครับขอบคุณเว็บไซต์ Bitkub นะครับที่ให้ ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเซนนะครับเหรียญเซนคืออะไรนะครับเหรียญเซนนะครับก็คือเหรียญมาตรฐานนะครับของ ERC-20 นะครับบนเครือข่าย Ethereum นะครับโดยใช้ การ ใช้ในการเล่นเกม The Box นะครับ The Sandbox เกมนะครับออนไลน์นะครับซึ่งผู้เล่นสามารถสร้างนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างอิสระนะครับโดยการมีระบบการบริหารแบบ Normalization Auto Deployment นะครับหรือว่า DAD นะครับผม ลักษณะของเหรียญเซนนะครับการทำงานไม่ใช่ไรนะครับการทำงานก็คือถูกสร้างเพื่อในระบบนิเวศนะครับของผู้ที่ชื่นชอบเกมออนไลน์นะครับหรือว่าผู้ที่คลั่งไคล้นะครับ NFT นะครับจึงทำให้กลไกการสร้างตัวละครต่างๆนะครับของเหรียญเซนนะครับเพื่อให้สามารถนำไปซื้อขายบนตลาดได้นะครับผู้เล่นสามารถสร้างสิ่งต่างๆนะครับ โดยการนำไปขายในตลาดนะครับหรือว่านำไปบรรจุเข้ากับแพลตฟอร์ม The Blockchain นะครับ Game Market นั่นเองนะครับโดยจะเป็นโทเค็นรูปแบบของ Asset นะครับผมโดยสามารถนำไป บรรจุในเกมบน land นะครับซึ่งเปรียบเสมือนพื้นที่อสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือการ ซื้อขายนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆนะครับบนเกมนะครับเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการเก็งกำไรนะครับทีมผู้สร้างบล็อกเชนที่ระบุใน white paper นะครับจะถูกออกแบบกลไกดังนี้นะครับก็คือ ครับ1 2 3 4นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ1ก็คือ Wallet นะครับ Editor นะครับก็คือเครื่องมือในการใช้สร้างตัวละครของโปรแกรมนะครับต่อมานะครับก็คือ Marketplace นะครับคือการซื้อขายโทเค็นนะครับAsset นะครับ3นะครับก็คือ Game Market นะครับก็คือหากผู้เล่นนะครับต้องการซื้อ หรือขายนะครับก็สามารถในบรรจุในเกม Sandbox ได้เลยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของเหรียญ Sandbox นะครับ จุดเด่นของ Sandbox นะครับก็คือผู้เล่นสามารถเป็นเจ้าของพื้นที่ตัวละครนะครับหรือสินทรัพย์ในเกมได้นะครับโดยสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับจะอยู่ในรูปแบบของโทเค็นบล็อกเชน Ethereum นะครับนับว่าเป็นการส่งมอบการเป็นเจ้าของแก่ผู้เล่นนะครับโดยไม่มีตัวกลางสามารถนะครับ ถอดถอนสถานะความเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมใครเป็นผู้สร้าง Sandbox ครับผู้สร้าง Sandbox ก็คือ ฟรีลูปนะครับหรือว่าเป็นสมาชิกคนสำคัญนะครับของ Truth มา Mark Burst นะครับ Subscribe นะครับ Boxes นะครับถ้าผมพูดภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือ รูปร่างหน้าตาของผู้สร้างเหรียญ Sandbox ขึ้นมานะครับผมก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของ CEO ของ Sandbox นะครับหน้าที่ ของเหรียญ Sandbox นะครับก็คือการเข้าถึงต่างๆบน Sandbox นะครับผู้เล่นสามารถทำเซนในการซื้อขาย asset นะครับใน land ต่างๆ ก็คือพื้นที่นั่นเองนะครับต่อมานะครับ Game Manage Token นะครับก็คือผู้ถือเหรียญเซนนะครับสามารถเสนอนโยบายการดำเนินงานแพลตฟอร์ม ผ่านการบริหารแบบ DAO นะครับผม แล้วก็ Staking นะครับสามารถนำไปค้ำประกันผลตอบแทนได้นะครับด้วยการ stake นะครับ stake เกมนะครับให้สามารถสร้าง asset ได้นะครับ แล้วก็ Free Capture Model นะครับ 5%นะครับของเหรียญเซนนะครับ ได้จากค่าธรรมเนียมนะครับจะถูกไปแจกจ่ายต่อนะครับ โดย 1 จะนำไปวางใน Staking Point นะครับ ก็คือสามารถนำไปเป็นรางวัลในการค้ำประกันอีกหนึ่ง อย่างด้วยนะครับ แล้วก็ Foundation นะครับ ก็คือเป็นกองทุนนะครับ สินทรัพย์ดิจิทัล ลักษณะเป็นการ ช่วยหนุนผลงานของผู้สร้างต่างๆ บนแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อเป็นรางวัลกระตุ้นนะครับ ให้เกิดการสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะประวัติคร่าวๆของ Sandbox นะครับผมเพื่อนๆสามารถนำไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ Bitkub นะครับ เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของทิศทางเหรียญ Sandbox ณปัจจุบันจะเป็นเช่นไรนะครับทิศทางเหรียญ Sandbox ณปัจจุบันนะครับ ที่ time frame 15 นาที 15 นาทีนะครับอันนี้ผมเข้ามาดูในส่วนของ เซน THB นะครับของเว็บไซต์ TradingView นะครับณช่วงราคาปัจจุบันนะครับ ที่ time frame 15 นาทีนะครับ อยู่ที่ 106.47 เงินบาทไทยนะครับผมลักษณะก็คือหลังจากที่มีข่าวมากระทบนะครับ ทำให้เหรียญ Sandbox นะครับดีดตัว ขึ้นมานะครับดีดตัวขึ้นมาณช่วงเวลาประมาณ เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนะครับดีดตัวขึ้นมานะครับ หลังจากที่มีข่าวมากระทบนะครับทำให้มีแรงซื้อเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนะครับณจุดนี้นะครับ จุดที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ดีดตัวขึ้นไปสูงนะครับ ไปถึงประมาณ ที่ ปิดสูงสุดนะครับ ประมาณที่100เท่าไหร่เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับสูงที่สุดณราคาปัจจุบันของเว็บไซต์ Bitkub นะครับ จะอยู่ที่ 111.20 บาทนะครับก็คือ สูงสุดนะครับของวันนี้นะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 96.02 นะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดจะอยู่ที่ 106.31 นะครับลักษณะเหรียญปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ลักษณะราคาก็อยู่ใน sideway นะครับ ในส่วนของ sideway อยู่นะครับ ก็คือพักราคาอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ breakout ลงมานะครับ breakout ลงมาแล้วก็มาทำ จุด sideway นะครับ ก็คือกรอบพักราคาบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นกรอบพักราคานะครับกรอบพักราคา ก็คือไปชนแนว ต้านที่เป็นแนวต้าน sideway กรอบพักราคานะครับ แล้วก็ดีดตัวกลับลงมานะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะไปต่อนะครับ ถ้าทะลุ แนวต้านบริเวณนี้นะครับบริเวณผมได้ทำการตีเส้นนะครับ น่าจะทะลุไปถึง 108 เลยนะครับ น่าจะทะลุไปถึง 108 นะครับ ที่ ออเดอร์ที่ผมได้ทำการเข้าซื้อวันนี้นะครับ รูปไปที่108นะประมาณ108ผมตั้งขายที่108นะครับผมซื้อ เมื่อกี้นะครับผมซื้อประมาณที่106.5นะครับแต่ว่าผมตั้งขาย ไว้ที่108นะครับก็คือถ้ามาชนแนวประมาณนี้นะครับประมาณ แนวต้านนะครับแนวต้านที่2นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ position ขายก็จะทำการเปิดให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับผมได้ทำการขายณเวลานี้นะครับแต่ว่าผมได้ทำการซื้อเข้าซื้อณช่วงเวลานี้นะครับผม ลองดูนะครับว่าผมจะชนะในออเดอร์นี้หรือเปล่าที่ time frame 15 นาทีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ time frame 1 day ไม่ใช่ไรนะครับลักษณะของ time frame 1 day นะครับ ลักษณะของ time frame 1 day นะครับ time frame 1 day กำลังย่อตัวลงมานะครับ หลังจากที่ชนแนวต้านเก่านะครับที่เป็นแนวต้านบริเวณนี้นะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับชนแนวต้านนะครับ บริเวณราคาที่111นะครับ แนวต้านบริเวณนี้นะครับจุดนี้ จะเป็นแนวต้านเก่านะครับ ชนแล้วก็เด้งดีดตัวกลับลงมานะครับ หลังจากที่พักราคามาหลายวันนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับด้านล่างนะครับ ด้านล่างค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับแข็งแรงแนวรับแข็งแรงจุดไหนนะครับ ก็คือจุดบริเวณนี้นะครับจุดบริเวณนี้ จะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับ อันนี้บริเวณนี้ก็คือ บริเวณที่เจ้าเข้าซื้อนะครับคือเจ้าตลาดเข้าซื้อนะครับ เจ้าซื้อบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เจ้าเข้าซื้อนะครับ เจ้า บริเวณเจ้าเขาซื้อจะซื้อบริเวณนี้นะครับที่เกิดการแรงซื้อเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนะครับทำให้ ดีดตัวขึ้นไปนะครับค่อนข้างจะมีความผันผวนสูงนะครับ แล้วก็ มีแรงขาย แทรกเข้าลงมานะครับดีดตัวลงมานะครับแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ เหรียญเซนถือว่า เป็นเหรียญที่น่าจับตามองเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ก็ควรศึกษาข้อมูลดีๆนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ เหรียญ Sandbox นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมใหญ่ของเหรียญ Sandbox นะครับที่ time frame 1 day นะครับเราลองมาดูที่ time frame 4H นะครับ time frame 4H เป็นเช่นไรนะครับ time frame 4H ลักษณะณปัจจุบันก็ยังมีแรงซื้อเยอะกว่าแรงขายนะครับณช่วงเวลาที่ 4H นะครับ หลังจากที่ทำ new high ที่จุดสูงสุดนะครับแล้วก็ดีดตัวลงมานะครับก็คือมีแรงขาย เข้ามานะครับมาถึงณปัจจุบันนะครับกรอบนี้ก็จะเป็นกรอบพักราคา บริเวณนี้เป็นกรอบพักราคาไปนะครับผมเพื่อนๆลองตัดสินใจเข้าทำกำไรนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ ไม่แนะนำในการลงทุนนะครับเนื่องจากลงทุนกับสินทรัพย์ยื่นต้นมีความผันผวนสูงนะครับไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนั่นเองครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้เกี่ยวกับเหรียญ Sandbox ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม